ครับผมก็หลังจากตู้ลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อ่าในร้านบ้างนะครับ ว่ามีเครื่องอะไรบ้างนะครับผม อ่าจริงๆก็เริ่มตรงนี้เลยก็ได้นะก็มีพวกตรงซิงนะครับผมแต่ตรงนี้จะเป็นแปดฟุตนะครับรุ่นหนักนะครับ อ่าทั้งสามตัวเลยนะฮะ ไปแบบเร็วนะก็มีพวกตรงนี้ก็จะเป็นหกฟุตนะครับ มีพวกอีโคก้าวิกเตอร์ซันซิงนะครับพวกนี้จะเป็นรุ่นนิ้วมิลในตัวนะฮะ จะมีเป็นวิกเตอร์ที่ที่เปลี่ยนเฟืองนะครับฝั่งนี้ก็จะมีพวกผ้ากลางห้าฟุตนะครับกำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ อันนี้เพิ่งลงตู้ใหม่ๆเลยนะฮะ ก็ข้างในก็จะมี พวกจิงเหอหกฟุตนะครับ อันนี้สวยนะครับสีสวยเลยนะฮะ ข้างในก็จะมีพวกนิ้วมิลในตัวด้วยนะครับผม จะมีพวกหวยอี้นะครับแล้วก็เหอเย่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมิลลิ่งที่เพิ่งลงตู้มาใหม่นะครับก็จะมี อ่า เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า นะครับมีทุกไซส์เลยนะฮะ ใครหาแบบไหนก็ คุยกันได้นะครับ ครับฝั่งนี้ก็มีนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องกลึงลงใหม่เหมือนกันนะครับผม ก็จะเป็นวิกเตอร์นะครับห้าฟุตนะครับ รุ่นนี้ลูกค้าหาเยอะนะครับห้าฟุตตอนนี้มาแล้วนะครับผมสภาพค่อนข้างใหม่เลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอ๋อวิกเตอร์ครับผมหกฟุตเหมือนกันนะครับ อ่าเช็ดล้างทำความสะอาดก็ยังยังสวยอยู่นะครับตัวนี้ ข้างในก็ยังมีอีกหลายเครื่องครับตรงนี้ อ่าทั้งเป็นรุ่นเปลี่ยนเฟืองแล้วก็นิ้วมิลในตัวนะครับผมสเปคก็มีหลากหลายออกไปนะครับ ห้าหกฟุต แปดฟุตนะครับสิบฟุตก็มีสิบสองฟุตก็มีนะครับ ถ้ายังไงลูกค้าท่านไหน หาเครื่องแบบไหนเราโทรคุยก่อนดีกว่านะครับเพื่อจะได้แนะนำรายละเอียดได้นะครับว่า เครื่องแบบไหนที่เหมาะสมกับงานของลูกค้าแล้วก็อยู่ในราคาที่ลูกค้าหานะครับผม ก็ ใจครับยังไงโทรมาสอบถามก่อนได้ครับผมตามเบอร์เลยนะฮะ หรือจะเข้ามาลองเครื่องที่ร้านก็ได้นะครับผมสหชัยแมชชีนเนอรี่นะครับปากซอยพระรามสองห้าสิบเก้านะครับขอบคุณครับ